แพ้กล้าม สิงโต ปราชญา โชว์ลุคเสื้อกล้ามอวดกล้ามแขนเป็นมัดมัด แฟนคลับต้านไม่ไหวขอยาหม่องแล้วหนึ่ง ทำเอาไอจีระเบิดเถิดเทิงกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอต สิงโต ปราชญา ออกมาปล่อยลุคที่ทำเอาสาวๆใจละลายเสียงหลงกลับบ้านไม่ถูกกันเลย เพราะนานๆทีจะออกมาปล่อยทีเด็ด ให้แฟนคลับได้ขนลุกขนพองแบบนี้ โดยหนุ่มสิงโตของฉันมาในลุคใส่เสื้อกล้ามสีดำ อวดกล้ามแขนเป็นมัดๆ ถึงจะตัวเล็ก แต่กล้ามคือดีมากมากเลยค่ะ ทำเอาอยากมองทะลุเสื้อเข้าไปถึงซิกแพคข้างในเลยว่าจะเป็นมัดๆเหมือนแขนหรือเปล่านะ มาพร้อมทรงผมสั้นสุดเก๋ โอ้โอยอมมากจ้ะแม่ เพิ่มดีกรีความหล่อด้วยภาพโพส art art บอกเลยค่ะว่าหล่อที่สุด ออร่ามากเวอร์ เธอคือ the best